สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ผมอยากจะมาปรับความคิดปรับทัศนคติให้กับโปรแกรมเมอร์มือใหม่กันสักนิดหนึ่งนะครับผมพอดีว่ามีปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็มีคำถามตรงเนี้ยเยอะมากๆเลยที่ถามกันเข้ามานะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้นะครับที่มันจะเป็นวิดีโอที่จะเปลี่ยนความคิดทุกคนไปเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับนั่นก็คือการจำโค้ดนะครับทุกคนพอดีผมมักจะเห็น ผู้เริ่มต้นหรือที่เป็นมือใหม่ที่กำลังเข้ามาในวงการการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับน้องๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นพี่ๆหรือใครก็ตามที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็จะมีความสงสัยมีความกังวลหลายคนนะครับจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอผมเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าผมเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าผมผิดปกติหรือเปล่านะฮะหรือว่าผมเนี่ยไม่เก่งหรือเปล่านะครับผมก็เลยอยากจะมาพูดให้มันเคลียร์นะครับหายข้องใจกันนิดนึงนะครับคืออย่างนี้ครับทุกคนการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การจำโค้ดนะฮะเราไม่จำเป็นต้องจำฟังก์ชันจำโค้ดจำอะไรทุกตัวนะครับอันนั้นคือมันไม่มีใครที่จะสามารถทำได้แน่นอนบนโลกนี้นะครับต่อให้คนคนนั้นเนี่ยเขียนโปรแกรมมาเป็นแบบว่า10 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่สามารถจำโค้ดได้ทั้งหมดนะครับแล้วตรงเนี้ยไม่ต้องพูดถึงอย่างมือใหม่เลยนะครับมือใหม่นี้คือจบเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องจำนะครับเพราะว่าคนที่เก่งๆมีประสบการณ์มีอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่จำเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าใจการทำงานของโปรแกรมว่ามันทำงานยังไงนะครับว่าโค้ดเนี่ย เขียนแบบนี้แล้วมันจะออกมาผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องไปจำคำสั่งทุกตัวอะไรเงี้ยนะครับคือไม่ใช่นะฮะใครที่จำไม่ได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องคิดว่าเราผิดปกติหรือเปล่าทำไมเราถึงจำไม่ได้นะครับถ้าอยากจำได้ก็ง่ายๆเลยฮะก็คือต้องเขียนบ่อยๆนะครับอันนี้คือแน่นอนว่าถ้าเขียนบ่อยๆเนี่ยเราจำโค้ดได้แน่นอนก็คือเวลาเราเขียนบ่อยมันใช้ในการทำงานบ่อยๆเนี่ยโค้ดมันเขียนซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะจำได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนรู้เรื่องใหม่หรืออะไรก็ตามแล้วเรารู้สึกว่าเราจำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องผิดไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรไม่ได้แย่นะครับไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปเครียดนะครับตัวผมเองนะผมจะบอกทุกคนตรงๆเลยนะครับก็คือผมทำวิดีโอสอนทำอะไรมาหลายปีนะผมอยู่ในวงการการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับพัฒนาเว็บไซต์อะไรเงี้ยคือมาหลายปีนะครับแน่นอนว่าผมก็มีส่วนหนึ่งนะครับเป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยๆมันจำได้อยู่แล้วผมก็จำได้แต่บางอย่างเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับต่อให้แบบใช้บ่อยก็ยังจำไม่ได้ก็มีนะเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยบางคนเขียนแบบหลายภาษามากนะครับอย่างเช่นการจะเป็น web developer เงี้ยนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยนะครับคือมันต้องเรียนหลายภาษามากก็จะมีทั้ง HTML JavaScript CSS PHP Node.js SQL หรืออะไรเงี้ยคือแล้วก็มีแบบเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นคือมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ว่า เราจะต้องไปจำให้มันได้ทุกคำสั่ง คือคำสั่งมันมีแบบเป็นร้อยๆเป็นพันๆคำสั่งอ่ะเราจำได้ไม่หมดหรอกนะครับจำเฉพาะที่ว่าเราได้ใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะจำได้เองนะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับในการทำงานก็คือเราควรจะรู้นะครับพื้นฐานนะครับควรแน่นพื้นฐานว่าแต่ละคำสั่งแต่ละโค้ดอะไรเงี้ยมันทำงานร่วมกันยังไง เราเขียนแล้วมันจะได้ผลลัพธ์แบบไหนอะไรเงี้ยครับเราจะต้องเข้าใจการทำงานของมันนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องจำโค้ดอ่ะอันนี้ย้ำอีกรอบนะคือเราจะต้องเข้าใจการทำงานของโค้ดแต่ไม่จำเป็นต้องจำทุกคำสั่ง เพราะไม่มีใครสามารถที่จะจำโค้ดได้ทุกฟังก์ชัน ทุกคำสั่งนั่นเองนะครับและทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันก็คือ เวลาทำงานอะไรเงี้ยนะครับเวลาทำงานเขาสามารถที่จะให้เราเปิดจอดูโค้ดอะไรแบบนี้ได้ไหมคือแน่นอนครับการทำงานนะฮะไม่มีใครที่จะมานั่งคิดเองทุกอย่างนะครับผมบอกทุกคนเลยว่าไม่มีนะครับไม่มีใครจะมานั่งเขียนโค้ดเองตั้งแต่ศูนย์อย่างเช่นเนี่ยเราอยากจะทำหน้าเว็บขึ้นมา แน่นอนว่าถ้าเกิดฝึกพื้นฐานเริ่มต้นเนี่ยผมเน้นย้ำว่าทุกคนเนี่ยควรจะเข้าใจพื้นฐานนะครับว่ามันเขียนยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเขียนเองจากศูนย์เพราะว่าถ้าเกิดไปทำงานจริงๆเนี่ยมันจะเสียเวลามากนะครับเขาก็เลยมีพวก library หรือว่ามีพวก framework อะไรเงี้ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้งานของเราเนี่ยมันเสร็จได้ไวขึ้นมากๆนะครับจากเดิมถ้าเกิดว่าเราไปเขียนแบบจากศูนย์เองอ่ะอาจจะใช้เวลาแบบโหเป็นเดือนอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบใช้ของที่เขาสร้างมาให้แล้วอ่ะมันเป็น Open Source ด้วยก็คือสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรนะครับคือเนี่ยอย่างเช่น Bootstrap อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเราก็สามารถหยิบมาใช้ในการพัฒนาแบบเว็บไซต์พัฒนาโปรแกรมอะไรของเราได้เลยนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันมี library มีเครื่องมืออะไรอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยก็ควรใช้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าพื้นฐานก็สำคัญเช่นกันนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปใช้พวก framework library อะไรเงี้ยจะต้องแน่ใจก่อนว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจพื้นฐานนะครับแล้วก็พื้นฐานเนี่ยก็เหมือนเดิมครับคือไม่จำเป็นต้องจำทุกคำสั่งหรือว่าอะไรแต่ควรเข้าใจว่าพื้นฐานมันเป็นอย่างนี้นะอย่างเช่นการเขียน CSS เนี่ยในการจะทำ responsive มันจะต้องมีคำสั่งอะไรในการทำแบบนั้นนะครับอะไรเงี้ยเนี่ยพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วการเขียน grid flexbox อะไรมันใช้ยังไงนะครับทำ responsive เป็นเราก็สามารถที่จะไปหยิบใช้พวก framework อะไรอย่างนี้ได้เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองคือตรงเนี้ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นJavaScript อะไรเงี้ยคือเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานของภาษานั้นก่อนเราถึงจะไปต่อยอดได้แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยมีความกังวลตรงนี้ก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอแบบพูดเคลียร์พูดปรับทัศนคตินะฮะว่าการเขียนโปรแกรมนะครับเราไม่จำเป็นต้องจำคำสั่งทุกอย่างทุกตัว นะฮะแต่เราต้องเข้าใจว่าไอ้คำสั่งนั้นน่ะที่เราใช้มันคือยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปใช้บ่อยๆเราไปทำงานทำอะไรเงี้ยเขียนบ่อยๆมันก็จะจำได้เองนะครับดังนั้นใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเราทำไมผิดปกติคนอื่นคนนั้นเขาเหมือนแบบเขารู้เยอะเขาจำได้อะไรเงี้ยคือบางคนก็จำไม่ได้เหมือนกันเขาก็ search ครับอะไรจำไม่ได้ก็คือ Google YouTube นะครับคือไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะฮะโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันคือการแบบแก้ปัญหานะครับดังนั้นคือมันก็จะมีปัญหาต่างๆที่แบบคนอื่นเนี่ยเขาเจอมาแล้วอยู่ใน Google อะไรเงี้ยเราเจอปัญหาอย่างนี้เราก็สามารถไป search ดูได้คือหลักๆงานในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบนี้ครับคือเรื่องของการแก้ปัญหาเจอปัญหาก็หาวิธีแก้นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่มีคนเจอมาก่อนเราแล้วแล้วเขาก็จะมาเขียนบล็อกเขียนอะไรอย่างเงี้ยใน Stack Overflow ใน Google อะไรเราก็สามารถที่จะ search เพื่อดูวิธีการแก้ปัญหาได้นั่นเองนะครับโอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนใครที่เป็นมือเก่าแล้วมีประสบการณ์แล้วยังไงก็นะครับอยากจะฝากวิดีโอนี้นะเผื่อว่ามีน้องๆมีเป็นเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะครับที่แบบว่ากำลังเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมนะครับอยากจะให้เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็สามารถที่จะแชร์วิดีโอนี้นะครับไปให้ เพื่อนๆฟังกันได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนโปรแกรมคือเรียนด้วยความเข้าใจนะครับไม่ใช่แค่การจำอย่างเดียวนะครับการจำก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าความเข้าใจเนี่ยคือเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับผมโอเคหากชอบวิดีโอนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ